มาค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า พร้อมส่งแล้วเด้อข้าวเหนียวไก่น้อยพันธุ์สีทองเทิงข้าวเหนียวไก่น้อยลายทั้งเม็ดน้อยเม็ดใหญ่ค่ะพี่น้องยายธรก็เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยปั้นแล้วเรียบร้อยพร้อมที่จะส่งให้แล้ว แต่ว่าจะทยอยส่งให้คนที่จองมาก่อนคลิปนี้ก็มาให้เบิ่งวิธีกรรมเฮ็ดจั่งใดการเฮ็ดพันธุ์ข้าวของยายธรเนาะค่ะพี่น้องเป็นนาดำเกี่ยวมือเด้อเป็นนาดำเกี่ยวมือ เฮ็ดเองขายเองบ่ได้ผ่านผู้ใดค่ะพี่น้องตามเห็นเนาะข้าวเหนียวไก่น้อย สีทองสีเม็ดน้อยๆอายุเก็บเกี่ยว120มื้อข้าวเหนียวไก่น้อยลายเม็ดใหญ่อายุเก็บเกี่ยว95ถึง105มื้อเด้อพี่น้อง เฮ็ดได้ทั้งนาปีนาปัง ผู้ใดเห็นคลิปนี้อยากเอาลงนาปังปีนี้ก็ทักมาได้ค่ะยายธรก็ขายอยู่กิโลละ150ค่ะพี่น้องเห็นบ่กับข้าวเครื่องสีน้อยแบบนี้เลยค่ะพี่น้องนี่เม็ดข้าวเหนียวไก่น้อยสีทองตอนยังบ่เป่ามันก็จะเม็ดลีบเยอะเพราะว่านกเขาอันนี้นกมักกินแห้งค่ะพี่น้องก็ต้องมาฟาดก็ต้องมาเป่าออกเด้ ทั้งเป่าพัดลมทั้งฝัดมือให้พี่น้องคัดพันธุ์ให้ค่ะพี่น้องพยายามเลือกเขาว่าให้พี่น้องปนให้ได้นะคะพี่น้องนี่คือ วิธีการทำ พันธุ์ข้าวคัดพันธุ์ข้าวของไร่ธนาธรเด้อผู้ใดสนใจกะ ทักเขามาได้ค่ะพี่น้องเอาไปใช้นาปังได้ผลทั้งสองถามเจ้าว่า อยากได้ข้าว3 เดือนกว่าหรือ4 เดือนคัน3 เดือนนี่มันสิเป็นข้าวเม็ดใหญ่คัน4 เดือนมันสิเป็นข้าวเม็ดน้อยค่ะพี่น้อง หอมอ่อนนุ่มอร่อยเด้อ ถ้าเอาลงนาปียิ่งหอมอ่อนแห้งถ้าเฮาเฮ็ดนาปังกับปกติตามที่รู้ๆกันเนาะค่ะเนาะว่าข้าวนาปังนั้นมันก็จะบ่หอมแห้งคือจังนาปีละตามทุกคนรู้เห็นบ่ สีแล้วก็มาตากจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดเกษตรมือทำของแท้เด้เดี๋ยวนี้ <laughs> มือทำเอามือทำเป็นชาวนาเฮ็ดเองขายเองจังซี่แหมพี่น้องบ่ได้ว่าเฮ็ดหวือหวาอิหยังแล้วก็กู้แล้วก็เก็บแล้วก็คันว่างก็เอาพัดลม เป่าเป่าบ่พอก็เอากระด้งฟัดอีกเด้อค่ะพี่น้องฟัดให้พี่น้องคัดเม็ดตึงๆแล้วก็มานั่งเคลียร์เบิ่งว่ามีเม็ดปนบ่ก็จะมีทรงทุกขนาดค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ก็ใส่กระด้งฟัด ให้เป็นเม็ดให้ละเอียดมีแบ่งมีทั้งแบบเป็นกิโลแบบกระสอบ หรือว่าสิเอาจักกิโลก็ทักมีเก็บปลายทางนำเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆทุกคนที่เบิ่งนี่ค่ะว่าเข้า